ไป โอ้จะไหวไหมเนี่ย นั่งก่อนกูจะได้นั่งไหมเนี่ย ครับผมสวัสดีครับ <laughs> มาลืมย้ายนั่งวันนี้นั่งเก้าอี้เล็ก <laughs> วันนี้ก็กลับมาพบกับผมในคลิปเด็ดดิบๆง่ายๆแต่ให้สาระเรื่องหมาบางแก้วกับผมหนึ่งมุมหนึ่งฟาร์มเหมือนเดิม <laughs> นานๆเจอกันที ก็ ไอ้พวกนี้กำลังยุ่งเลยสองเดือน กำลังจะกลับบ้านเดี๋ยวเอามาทำคลิปไปก่อนเดี๋ยวพอสัปดาห์หน้าก็เริ่มเงียบแหละ ทีนี้ต้องรออีก อีกอีกประมาณสักสองอาทิตย์เนาะสองอาทิตย์ก็เริ่มจะปล่อยได้แล้วไอ้สองอาทิตย์สองสองสัปดาห์สองสามสัปดาห์แต่ไอ้ชุดนั้นก็ไอ้ชุดใหม่จะเริ่มปล่อย ทีนี้ก็จะวางไปพอไอ้ชุดใหม่หมดก็ทีนี้ก็ น่าจะหยุดแล้วน่าจะเงียบไปนิดนึงแล้วเพราะว่าตอนนี้เห็นเงียบอยู่ยังไม่เห็นมีตัวไหนมีมีฮีทอีก โอเค ก็คือคลิปนี้ คลิปนี้ก็จะมาพูดในเรื่องที่ผมพูดไว้ค้างไว้ว่าผมจะมาพูดเรื่องราคา ราคาของหมาบางแก้วว่า ราคาทำไมมันมันมีคนถามว่าบางคนก็ถามว่าทำไมราคาสูง คือ คือไอ้คำว่าราคาเนี่ยในหมาบางแก้วมันไม่มีมันเป็นสัตว์สวยงามนะมันเป็นสัตว์สวยงามมันเป็นสัตว์เลี้ยงเลี้ยงเป็นเพื่อนมันไม่ใช่สัตว์เศรษฐกิจดังนั้นราคามันจะไม่มีคำว่าราคากลางเลย ดังนั้นในมุมมองของของคนที่เขาคิดว่าบางแก้วถูกเขาก็จะมองว่าราคาที่เราตั้งแพง ในมุมมองของคนที่เขามองว่า ราคาบางแก้วแพง ในในอีกกลุ่มหนึ่งก็เขาก็จะมองว่าราคาที่เราตั้งถูก นี่มันมันเกิดจากสาเหตุอะไรคือไอ้ราคาของลูกหมาบางแก้วเนี่ย มันมันอยู่ที่นึงแหละเราตั้งมาเราเราต้องมีอย่างของผมเนี่ยผมใช้เกณฑ์เหมือนแต่ว่าผมค่อยๆดูว่าเราจะสั่งมาตรฐานของราคาเนี่ยของเราอยู่ตรงไหน ก็ค่อยๆเก็บข้อมูลค่อยๆเก็บประสบการณ์มาว่าเราจะขายมาเราเนี่ยให้อยู่ในเรทประมาณเท่าไหร่ เอาเอายกตัวอย่างจากของผมก่อนในเรื่องราคานะ แล้วแล้วเดี๋ยวของนั่นก็เราเราลองคิดกันว่าเราลองเราเราเราจะขายมาหรือว่าเราจะซื้อมาเราเราควรจะเลือกยังไง อย่างของผมเนี่ย ผมใช้เวลาในการในในในการนั่นเรื่องราคาเนี่ยโอ้ยกว่าจะลงตัวเนี่ย หลายปีแล้วก็ทุกวันนี้พอมันนั่นแล้วก็ยังไม่กล้าปรับเลย <laughs> ทั้งทั้งที่ปีนี้อาหาร อาหารเนี่ยโอ้ขึ้นไปขึ้นเยอะนะอาหารขึ้นขึ้นกับสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะของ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 ราคาเดิมอ่ะดังนั้น ดังนั้นที่ผมบอกคือไอ้เรื่องต้นทุนต้นทุนอะไรเนี่ยมันมันมีผลหมดแหละ ดังนั้นในงานของของเรางานสร้างไอ้เนี่ยหรือคือการขายมาเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเราจะขายได้เท่าไหร่เราจะขายได้ได้ได้ราคาไหนแต่สิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกที่ว่ามันจะทำให้เราเราไม่เหนื่อยในการขายก็คือต้นทุนของเราเนี่ย ต้องต่ำต้องต้องต่ำต่ำแต่ต้องมีคุณภาพไม่ใช่ว่าต่ำแต่โอ้โหไม่มาหาออกมาไม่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 ได้เรื่องเลยอะไรพวกนี้มันมันก็ไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าหมามันต้องได้คุณภาพด้วยหมามันต้องคุณภาพดีแล้วก็ แล้วก็ ต้นทุนมันต้องต่ำแล้วได้คุณภาพแล้วพยายามคิดค้นเรื่อยแล้วพอพวกนี้พวกพวกนี้สำคัญมากส่วนส่วนไอ้มาที่ได้คุณภาพเนี่ยอย่างแรกเลย เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจากพันธุกรรมการคัดพันธุ์การการเลือกพันธุ์แบบที่ผมเฮ้ย ไม่เอามานี้ ที่ที่ที่ผมผมพูดไว้ในคลิปคลิปก่อนๆว่าเราเลือกยังไงเพื่อให้ต่อเพื่อให้มามันมันมีมันมีฟาร์มที่มันมันดีขึ้นมันมันนั่นขึ้นในในในตลอดทุกรุ่นทุกรุ่นเราก็ยังดำรงอยู่ได้ว่าเฮ้ยปีเนี่ยมันก็ต้องมีจุดดีของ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 ตรงเนี้ยขึ้นมาเรื่อยๆดังนั้นพอในกำหนดราคาเนี่ยพอกำหนดราคาปั๊บคือราคาของม้าม้าเนี่ยมันจะอยู่หลายกลุ่ม คือถ้ากลุ่มของพวกที่เขาเขาเล่นในในกลุ่ม มาประกวด ในกลุ่มมามาประกวดมันก็จะราคาค่อนข้างสูงนิดนึง พอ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 ในกลุ่มของของมาในหมาเลี้ยงทั่วไปในกลุ่มของมาอะไรเนี่ยมันก็แล้วแต่ความพึงพอใจของคนซื้อกับคนขายเลยดังนั้นมันที่ที่ผมบอกผมมันมันถึงไม่มีคำว่าราคากลางเพราะไม่มีคำว่าราคากลางเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับความพอใจและความเชื่อมั่นที่ที่ที่เจ้าของเขาจะซื้อหมาดังนั้นอย่างของผมผมก็จะเปิดไว้ในในเลทที่อยู่ในในช่วงตั้งแต่ คือให้มันมีให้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 มันมีข้อเลือกใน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 ทุกๆความต้องการของคนที่ว่าเราเราเราศึกษามาแล้วก็จะอยู่ของผมน่าจะอยู่ในเลทประมาณตั้งแต่ห้าพันถึงหมื่นห้าแล้วก็ตั้งไว้สามเกตคือเกตเลี้ยงเลนเกตเฝ้าบ้านเกต โชว์ก็คือตอนนี้เอาจริงๆในในของผมสำหรับของผมเนี่ยเกตประกวดเนี่ย ยังไม่มีเพราะว่าละเราคือเกตประกวดเนี่ยทำไมต้องเกตประกวดถึงยังไม่มีคือพอเราห่างหายจากการประกวดไม่ได้เข้าการประกวดดังนั้น มาแล้วจะไปบอกว่าเฮ้ยมาเกตประกวดเนี่ย มันมันเป็นเรื่องยากเพราะว่า มาประกวดเนี่ยมันต้องไปทดสอบจิตใจทดสอบการแสดงในในสนามจนจนเรามั่นใจดังนั้นมันต้องดูให้ให้แน่ชัดบางทีเราบอกให้เกณฑ์ประกวดแต่มันประกวดไม่ได้อะสวยไป เกิดเขาจะเอาไปประกวดนะก็คือ มาเนี่ยเราลองนั่งกันแต่แต่เกโฉเกโฉมันจะมีเกโฉแบบเฮ้ยโฉธรรมดาแต่พอสวยกับเกโฉที่ให้ดู perfect ไอ้ perfect มันก็มีแต่ทุกวันนี้มันก็มีอยู่เรื่อยๆแต่ว่าเราไม่ได้ขัดมาเพื่อเพื่อเพื่อขายในเกรดก็คือถ้าเราจะทำเกรดประกวดมันก็ต้องราคาก็ต้องสูงกว่านี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมอยู่ในวงสนามประกวดเพราะอะไรเนี่ยแล้วเราดูอะแต่เราผมก็มานั่งดูเอ้ยราคาเกรดโฉเกรดประกวดไม่ผมก็ขายได้เท่ากัน ดังนั้น ใน ในคนร้อยคน ที่ขาลูกค้าไอ้คนที่เข้ามาดูมาเข้ามาสนใจมาเนี่ยคนคนร้อยคนในตอนที่เขาทำประกวดมันจะมีอยู่แค่สองคน ที่สนใจที่จะเอาไปไปไปทำประกวดจริงๆ ดังนั้นผมก็เลยโอ้งั้นผมผมมองในกลุ่มของคนจำนวนมากดีฝาก็คือเราเรายังไม่สามารถที่จะถีบตัวเองจากเกรดประกวดจริงๆที่ว่าจากราคาหมื่นห้าไปขายสามหมื่นสองหมื่นห้าได้ดังนั้น เราเราเอามาจับกลุ่มกลุ่มของคนที่ส่วนใหญ่ที่อีกเก้าสิบแปดคนนั่นดีฝ่าดังนั้นพอเราเราห่างหายจากสนามประกวดห่างหายจากการประกวดไอ้คนสองคนนั่นก็หายไปเลยทุกวันนี้ผมว่าน่าจะมี สามร้อยตัวสี่ร้อยตัวอ่ะอาจจะมีสักตัวที่คนเขาจะซื้อไปประกวดจริงๆแล้วเราก็ไม่มั่นใจ ก็คือพอเราไม่มั่นใจปั๊บ พอเราไม่มั่นใจปั๊บพอเราเราเฮ้ย เราเราไม่ได้เข้าอยู่อยู่อยู่ในสนามนั้นนานนานน่ะก็เนี่ยเดี๋ยวปีเนี่ยปีเนี่ยว่าว่าจะเริ่มว่าว่าจะเริ่มทำทำประกวดแต่ว่าคงยังอีกสักพักฟ้าฟ้านั้นแล้วก็ถึงจะมีมาประกวดจริงๆอะนะ ก็คือให้มันต้องชัดเจนจริงๆเพราะเราเราดูปั๊บเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าดูสวยๆเท่าเล็กๆพอโตขึ้นแล้วมันจะนั้นเพราะว่าอย่างมาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงในมาสีเทามาสีอาสีสียิงสีเทาเนี่ยมันมันจะเปลี่ยนแปลงมัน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 จะเปลี่ยนแปลงมากในในในเรื่องของการวิ่งการ movement การก้าวย่างอะไรเนี่ยมามาเท้าจะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงไอ้ด้านนี้เยอะ ดังนั้นบางทีตอนเล็กๆโอ้เราเราเราก็คิดว่าประกวดได้เพราะพอโตมันอาจจะประกวดมันอาจจะมีปัญหาปั๊บ ค่าวิ่งเวิงมันมันมีปัญหาก็ได้ก็คือไอ้พวกเนี้ยบางทีมันก็ต้องเกิดการแก้ไขอะไรเนี่ยแต่ถ้าก็ไม่เข้าใจไปเลี่ยงบางที ไปเลี่ยงเสียเลยตั้งแต่ตอนเล็กๆคือมาประกวดที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่กับมือคนคนจูงมือเทพๆที่ที่ที่เขาพอเขาเขาสามารถดูดูหมาได้แล้วเขาเขาเขาก็เลี้ยงมันได้จนจนจนโตอ่ะ เขาเขาก็จะดูมันจะอยู่จากกับเขาตลอดได้จะอยู่กับมือจูงตลอด ดังนั้น ลองลองเจ้าของเลี้ยงเองอะไรเองเนี่ยส่วนใหญ่มันมันจะไม่ค่อยได้ได้ได้ประสิทธิภาพเท่าที่ควรเพราะว่า ขาแข้งโครงสร้างมันเสียดังนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันก็เลยเป็นจุดที่ผมเลย ไม่ไม่ได้ทำราคาเกี่ยวกับตรงจุดนี้มากนัก นั่นน่ะราคาก็ที่ผมบอกมันก็ขึ้นอยู่กับอะไร หนึ่งมันก็ขึ้นอยู่กับ เราเราเราต้องคำนวณเราให้ได้ว่าต้นทุนเราสูงไหมคุณภาพเรา เราอยู่ในเกณฑ์เกณฑ์ไหน แล้วก็ที่สำคัญเลยการจะตั้งราคาขึ้นมาคือ คนที่เชื่อมั่นเราอ่ะเขาเชื่อมั่นเราในประมาณไหนก็คือถ้าเราวางวางคุณภาพของเราไว้ให้เขาเชื่อมั่นได้แค่ไหน ก็คืออย่างในเหมือนไอไอไอคำเนี่ยคือมาเนี่ยมันไม่เหมือนสินค้าอื่นไม่เหมือนของเพราะว่ามาเพราะมัน มันมันโตขึ้นทุกวันนะอย่างที่ผมพูดมันโตขึ้นทุกวันดังนั้นถ้าเราขายไปถูกเราโตขึ้น โตขึ้นแล้วมันสวย มันก็จะเป็นภาพว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมามามึงราคาขนาดมาราคาเนี่ยมันยังขนาดนี้แล้วต่อไปมันก็เหมือนว่าถ้าเราจะไปขายแพงมันอาจจะได้แต่ว่าเหมือนแต่ว่ามันก็เกิดการเปรียบเทียบอีกเกิดไอ้ตัวที่แพงในรุ่นหลังมันสวยสู้ไอ้ตัวถูกไม่ได้ แต่ตัวถูกในรอบก่อนไม่ได้มันก็ได้ยิงในยุคโซเชียลนะมันก็ยิงทำให้ทำให้คนก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีมาตรฐานดังนั้นความเป็นมาตรฐานของแต่ละราคาเนี่ยสำคัญก็ที่ผมบอกมันมันถึงที่ผมผมใช้ใช้ประสบการณ์ในการในการขัดในการอะไรเนาะฝ่าผมจะตั้งได้ขัดมาได้ดูได้เนี่ย โอ้เป็นสิบปีนะสิบสิบห้าปีอะ ที่ว่าจะให้ชัดเจนเลยเพราะว่าเพราะมันมีต้องมีปริมาณมีอะไรขึ้นมาแล้วมามาปิ้งต้อง เราขายมาปิ้งหลักร้อยตัว พอเราขายหลักร้อยตัวเนี่ย มันต้องให้ชัดเจนเหมือนถ้าไอ้ไอ้ไทยชุดนี้เพราะไม่มีคนซื้อไอ้ขายถูกเพราะไอ้ชุดนี้คนซื้อหน่อยขายแพงมันไม่ได้อะ คุณภาพมันต้องคือคุณภาพตามราคาที่ที่เราวางไว้แล้วก็เจ้าของเขาเขาซื้อไปในราคานั้นคือเขาเชื่อมั่นในราคานั้นมันก็ต้องได้คุณภาพในราคานั้นจริงๆไม่ใช่ว่าไอ้ตัวนี้โอ้โหตอนนี้แม้คนแย่งกันเลยแล้วปล่อยตุ้มไป แต่พอโตขึ้นมันสวยสู้ไอ้ตอนที่ไอ้ตอนมาปลายปีมาเยอะๆหรือว่ามาต้นปีที่มาเยอะๆเรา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 ต้องดำราคาบางอะไรบางไม่ไม่ได้เนี่ย มันเสียหาย ดังนั้นคือคุณภาพสำคัญมันต้องมีมาตรฐานเป็นของตัวเองก่อน ดังนั้นเรื่องราคาของมาเนี่ย แล้วก็เรื่องราคาเนี่ยความสำคัญสุดเลยมันเป็นความสำคัญสุดเลยจะขายได้ไม่ได้เนี่ย หรือว่าจะดำรงชีวิต ในอาชีพในงานนี้ได้ได้ไม่ได้เนี่ยถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องราคาเนี่ย จบ ผมบอกได้เลยจบเพราะว่า ถ้าคุณขายไม่ได้แล้วคุณขายถูก ก็ขาดทุนมันก็ไม่ไหว ถ้าคุณขายได้แล้วคุณขายแพงเกินไป แล้วพอปีต่อไปสองปีต่อไปหมามันไม่ได้ตอบโจทย์ในราคานั้นจริงปริมาณเยอะแล้วผิดพลาดเยอะ จบเหมือนกัน มันต้องโอ้โหมันต้อง balance จริงๆเลยหรือว่าถ้าคนที่ขายแพงแล้วเขาเขาเขาไม่ได้ขายเยอะเขาขายอยู่ในปริมาณที่พอดี เขาขายอยู่ในในในปริมาณที่โอเคเขาทำประกวดอยู่ตลอดเขาเขาเขาขายเพราะชอบแล้วก็มาของเขาการันตีได้อะ แล้วก็เขาเขาไม่ได้ทำเยอะปีงคอกหนึ่งสองคอกหมาไม่เกินสิบตัวเนี่ย เขาขายได้ทำได้ แล้วก็ราคาดีด้วยแต่ว่านั่นคือเขาต้องมีอาชีพอื่นอะถ้าที่ผมร้องอะถ้าว่าเราต้องเลี้ยงตัวเองเอามาเลี้ยงเราด้วยอะไรด้วยเนี่ย คือมันต้องมีอย่างน้อยปีงตั้งห้าสิบหกสิบตัวไม่งั้น ลูกหมาที่ขายนะทำทำไมงั้นอะยากเพราะว่าเราไม่รู้ว่า หมามันแต่ที่ผมบอกถ้าเรามีลูกหมาก็กันไป ละเราเราต้องเลี้ยงมาไม่น้อยนะเราก็ต้องเลี้ยงมาอยู่พอสมควรเลยดังนั้น ลูกหมามันต้องเลี้ยงไอ้มาพ่อแม่พันธุ์อะไรด้วยเนี่ยมันก็พอสมควรมันต้องมีการจัดการอีกที ซึ่งการจัดการเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือผมผมผมทำคลิปแต่ผมผมจะมาบอกวิธีแนะนำที่ที่อาจจะมันอาจจะเป็นประโยชน์ได้กับคนบางคนได้บ้างที่เขาสนใจแต่ว่าถ้าถ้ามันมันมันไม่ได้สำคัญสาระสำคัญอะไรกับปล่อยผ่านอย่าอย่าอย่าไปดูมันเสียเวลาพูดก็ฟังไม่ไม่ค่อยรู้เรื่องแต่ถ้าว่าคนที่ชอบหรือว่าเอ้ยมันมันมันพอจะ นำไปใช้ได้ก็ยินดีเลยหรือว่าโทรมาปรึกษาหรือว่าอะไรได้เลยผมยินดีตอบคำถามเพราะว่าที่ผมบอกอ่ะคือในกลุ่มอาชีพในคนที่เขาเราเลี้ยงด้วยกันเนี่ยผมก็อยากให้คือยิ่งคนมาเลี้ยงเยอะทำผลงานได้ดี มาสวยผมยิ่งชอบเพราะไม่ไม่ใช่อะไรคือเขาขายได้ราคาดีเขาทำได้ดีผมยิ่งชอบนะเพราะว่ามันยิ่งจะทำให้ผมได้เฮ้ยมันมีเป้าหมายใหม่มันมีการสร้างทิศทางใหม่ให้ผมได้ศึกษาเรื่อยเพราะว่า มันไม่มีการตายตัวไม่ใช่ว่าเฮ้ยกูมาอยู่ตรงจุดนี้แล้วกูจะต้องไปนี่ไปนี่ อยู่จุดนี้แม่ง ก็ภายในปีมันก็ล่มได้ภายในสองปีมันก็ล่มได้ถ้าว่าเราไม่รักษาคุณภาพเราเราไม่รักษาคุณภาพของตัวหมาที่ที่ที่เราเลี้ยงอยู่อยู่ในฟาร์มอะไรเนี่ยมัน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 ล่มได้หมดแหละมันมันไม่มีคำว่ายั่งยืนตลอดหรอกไอ้ยั่งยืนตลอดคือเราต้องรักษามันเราต้องสร้างมันเราต้องทำให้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  ให้มันมีมาตรฐานในในในฟาร์มเป็นเหลาในฟาร์มเป็นฟาร์มเฮ้ยมานี่ เฮ้ย จะกลับกันหมดแหละ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวก็กลับมาพบกับคลิปในในคลิปหน้าส่วนเรื่องอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยติดตามกันดูครับผมหรือว่าถ้าใครอยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาพูดให้มีไอ้น้องคนนึงหรืออะไรเนี่ยถามเรื่องแม่การขัดแม่พันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพยายามทำให้พยายามรวบรวมข้อมูลแล้วก็ พยายามนึกอยู่ในสมองอยู่ว่าจะจะทำยังไงแต่ว่ายังนึกไม่ออกเพราะว่ามันค่อนข้างละเอียดแล้วก็ ค่อนข้างยากอ่ะค่อนข้างยากมันมันการขัดผันของผมจะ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 ส่วนทางกับการขัดผันของของของทั่วไป ดังนั้นเดี๋ยวผมพยายามจะหาข้อมูลแล้วก็พยายามจะเรียบเรียงเรียบเรียงถ้อยคำที่จะเอามาจะจะเอามาพูดก่อนโอเคครับผมคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนมองมันยุ่งกันแหละสวัสดีครับผม นี่เก็บเทปก่อนพวกมึงอะ เริ่มมีเห็บ อืม ออกมาจากไหนเนี่ย ไปไปไปมาแมวอย่าทะเลาะกัน ไปเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับกันหมดแล้วเนี่ยเหงาแล้วเหงาไปหลายวันเลยเนี่ยนะ